สำหรับคลิปนี้เราจะมาพูดถึงภาพยนตร์เรื่อง Train to Busan ครับ Major Movie Talk Short News สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ Major Movie Talk Short News นะครับ ดำเนินรายการโดยผมจินวิลไฟเดอร์คนเดิมนะครับ กับรายการที่เราจะหยิบข่าวคราวประจำสัปดาห์มาเล่าให้กันฟังแบบมีรายละเอียดที่น่าสนใจครับ ไม่ว่าจะเป็นข่าวเรื่องหนัง ดารา หรือว่ากระแสภาพยนตร์เรื่องไหนก็ตามที่กำลังเกิดขึ้นในช่วงเวลานั้นๆนะครับ ติดตามรับฟังได้ทางที่นี่เลยครับ YouTube Major Group ทุกสัปดาห์ครับ สัปดาห์ละ 3 คลิปนะครับ อยากได้เรื่องไหนอยากฟังประเด็นอะไรสามารถฝากคอมเมนต์เอาไว้ได้นะครับ Train to Busan เนี่ยที่มันต้องมาพูดถึงวันนี้ก็เพราะว่าอย่างที่ทุกคนรู้ครับเขากำลังจะมีหนังภาคต่อ แต่เป็นหนังภาคต่อที่รอคอยกันมายาวนานพอสมควรนะครับ เพราะว่าหนังภาคแรก Train to Busan ภาค1เนี่ยเข้าฉายในปี 2016 ครับ มาจนถึงวันนี้นับรวมก็คือระยะห่างประมาณ 4 ปีครับ แต่ 4 ปีที่ว่าผมว่าหลายคนน่าจะยังไม่ลืมนะครับว่าเราเคยสนุกสนานกับเรื่องราวโลกวันที่ซอมบี้ยึดโลกในเกาหลีได้มากมายขนาดไหน แล้วก็หนังเรื่องนี้มันประสบความสำเร็จและสร้างกระแสขนาดไหนณเวลานั้นนะครับ ในปี 2016 เนี่ย Train to Busan กลายเป็นหนังฮิตแห่งปีครับ ทั้งในเกาหลีแล้วก็ไปทั่วโลกรวมทั้งในประเทศไทยเราด้วยครับ สร้างประวัติศาสตร์ให้กับวงการภาพยนตร์เกาหลี เพราะว่าตั๋วเนี่ยขายไปได้ถึง 11 ล้านใบครับ แล้วก็กลายเป็นอันดับ 14 หนังทำเงินสูงสุดตลอดกาลของเกาหลีครับ ในต่างประเทศ Train to Busan เองก็สร้างผลงานได้ดีไม่แพ้ในเกาหลีนะครับ อย่างในฮ่องกงเนี่ยหนังซอมบี้เกาหลีเรื่องนี้ทำเงินสูงจนเป็นประวัติศาสตร์เลยนะครับ เรียกว่ากลายเป็นหนึ่งในหนังที่ทำเงินสูงที่สุดในฮ่องกงเลยครับ เท่ากับว่าเอาชนะหนังฮ่องกงที่เคยทำกันมาแทบจะทุกเรื่องครับ ส่วนในประเทศไทยเองนะครับ Train to Busan ก็ทำรายได้ไปมากกว่า 70 ล้านบาทครับ เรียกว่ามากกว่าหนังเกาหลีทั่วๆไปที่เข้ามาฉายในบ้านเราครับ ใช่ครับ อย่างที่บอก Train to Busan ภาคแรกกระแสดีจริงๆครับ แต่หนังก็ไม่ได้ดีแค่กระแสครับ เพราะถ้าหนังไม่ดีจริงเนี่ย มันไม่ได้ไปได้ไกลขนาดนี้หรอกครับคำวิจารณ์ของ Train to Busan ณวันนี้ใน Rotten Tomato ยัง 93% อยู่เลยนะครับ ในฝั่งของTomato Meter หรือว่านักวิจารณ์ ส่วนทางฝั่ง Audience ก็สูงถึง 88% นะครับ เป็นคะแนนที่ต้องบอกว่าสูงกว่าหนังฮอลลีวูดหลาย ๆ เรื่องเลยนะครับ คราวนี้เนี่ย Train to Busan กำลังจะเล่าหนังภาคต่อในปี 2000 เรากำลังจะได้ดูแล้วเนี่ย แต่ถ้าเราย้อนกลับไปณวันที่ Train to Busan สำเร็จมาก ๆ เนี่ย นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่มีการทำเรื่องราวต่อเนื่องจาก Train to Busan ครับ ก่อนหน้านี้เคยมีการทำการ์ตูนเรื่อง Seoul Station มาแล้วครั้งหนึ่งครับ โดย Seoul Station เนี่ยเราไม่เรียกว่าเป็นภาคต่อครับ มันคือหนังภาคต้น หรือว่า Prequel หรือว่าเหตุการณ์ก่อนเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นใน Train to Busan หรือว่าต้นกำเนิดไอ้ผีซอมบี้ในเรื่องนั่นเองครับ โดยคนที่ทำ Seoul Station ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับ ผู้กำกับ Train to Busan ยอนซังโฮนั่นแหละครับ เป็นคนที่ทำแอนิเมชันเรื่อง Seoul Station ขึ้นมาครับ โดยแอนิเมชันเรื่อง Seoul Station เป็นการเล่าเรื่องราวของตัวละครเด็กสาวคนหนึ่งครับ ที่เป็นคนเอาเชื้อซอมบี้มาแพร่ในรถไฟที่กำลังจะมุ่งหน้ามาที่ปูซาน นี่แหละครับ เป็นต้นเหตุทำให้ขบวนรถไฟที่เต็มไปด้วยซอมบี้เดินทางมาในหนังเรื่อง Train to Busan นั่นแหละครับ โดยตัวผู้กำกับ Train to Busan นะครับอย่างยอนซังโฮนะครับจริงๆแล้วแกดังจากสายแอนิเมชันมาก่อนครับ แล้วไอ้ Train to Busan เนี่ยก็เป็นหนังคนแสดงเรื่องแรกของแกที่แกกำกับครับ โดยตัวงานแอนิเมชันของยองซังโฮเองเนี่ยน่าจะมีอารมณ์คล้ายๆไอ Seoul Station นี่แหละครับ ก็คือไม่ได้เป็นแอนิเมชันเพื่อเด็กๆนะครับ แต่เป็นแอนิเมชันที่ดูดิบดิบเถื่อนๆเน้นสะท้อนสังคมครับ แกก็เลยทำการ์ตูนเรื่อง Seoul Station ออกมาในแบบงานที่แกถนัดมือจริงๆ และในปีนี้นะครับ อย่างที่เราทุกคนที่เป็นแฟน Train to Busan ตามข่าวมาเนี่ย เรารู้ดีว่าหนังภาคใหม่ของ Train to Busan กำลังจะเข้าฉายครับ โดยตัวผู้กำกับอย่างคุณยอนซังโฮเนี่ยแกเคยให้สัมภาษณ์เอาไว้ครับว่าไม่อยากจะเรียกหนังเรื่องใหม่เนี่ยว่า Train to Busan 2 นะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่หนังภาคต่อซะทีเดียวนะครับ แกวางเอาไว้โดยที่หนังภาคต่อครั้งนี้มันไม่ได้มีเรื่องราวอะไรต่อเนื่องจาก Train to Busan เลยนะครับ ถ้าทุกคนจำได้เรื่องราวใน Train to Busan เนี่ยจบลงตรงที่คือมันแทบจะไม่เหลือตัวละครอะไรให้เล่าต่อแล้วล่ะครับ ไอตัวละครที่เหลืออยู่ก็เล่าต่อยากลำบากจริงๆครับ ผมว่างานนี้ผู้กำกับอาจจะเลือกถูกนะครับ ที่จะสร้างกลุ่มตัวละครกลุ่มใหม่ขึ้นมาแบบอิสระ โดยไม่ต้องผูกพันกับตัวละครในชุดแรกเลยเนี่ย เรื่องราวในการดำเนินเนี่ยมันจะได้มีความแปลกสดและใหม่ครับ ฉะนั้นในหนังภาคใหม่ครั้งนี้ เราจะได้เห็นกลุ่มตัวละครใหม่ๆ ที่มาพร้อมกับเหตุการณ์ใหม่ๆครับ ซึ่งถึงแม้จะไม่ใช่หนังภาคต่อนะครับ แต่ต้องบอกว่ามันเป็นการขยายภาพครับ ขยายภาพเหตุการณ์ซอมบี้ล้างโลกในหนังเรื่อง Train to Busan ให้เราได้เห็นแง่มุมอื่นบ้างว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาเดียวกันที่มุมอื่นเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ โดยไอเดียในการสร้างหนังซอมบี้แบบนี้นะครับที่ให้เราได้เห็นเรื่องของหลาย ๆ ตัวละครหลาย ๆ กลุ่มที่อยู่ภายใต้เหตุการณ์ใหญ่เหตุการณ์เดียวเนี่ยมันก็คือแนวคิดที่ได้มาจากหนังซอมบี้รุ่นพี่ครับไม่ว่าจะเป็น Night of the Living Dead นะครับหรือว่า 28 Days Later ที่ไปต่อที่ 28 Weeks Later ที่แต่ละเรื่องเนี่ยเล่าต่อกันโดยไม่ได้เล่าเรื่องราวของตัวละครชุดเดิมต่อเนื่องครับแต่เป็นการขยายภาพเหตุการณ์ที่เราได้ดูในภาคก่อนหน้านี้ให้มันเป็นภาพใหญ่ขึ้นให้เราได้เห็นเหตุการณ์เยอะขึ้นหลากหลายขึ้นแบบนั้นมากกว่าครับโดยหนัง Train to Busan ภาคใหม่นะครับจะใช้ชื่อว่า Peninsula ครับ Peninsula หรือว่าคาบสมุทรเนี่ยหมายถึงที่ตั้งของดินแดนประเทศเกาหลีนะครับซึ่งก็หมายความถึงคราวนี้เหตุการณ์น่าจะไม่ได้เกิดขึ้นบนรถไฟครับแต่จะเกิดขึ้นทั้งแผ่นดินครับโดยเรื่องราวเท่าที่มีการเปิดเผยออกมานะครับ Peninsula จะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลังจากเหตุการณ์ซอมบี้ระบาดเริ่มต้นขึ้นใน Train to Busan ประมาณ 4 ปีครับจุดเริ่มต้นใน Train to Busan เนี่ยมันคือจากโลกปกติเลยนะครับแล้วซอมบี้ก็เริ่มระบาดคือเป็นวันไวรัสแตกกระจายนั่นแหละครับแต่ใน Peninsula อย่างที่บอกครับซอมบี้ไวรัสอยู่กับเกาหลีมาแล้ว 4 ปีครับ และไอ้4ปีที่ว่าเนี่ยมันก็ทำให้เชื้อที่ทำให้คนลุกขึ้นมากินกันเองเนี่ยแพร่ไปทั่วเกาหลีใต้ครับ เนื้อเรื่องของหนังจะเล่าเรื่องราวของตัวละครทหารหนุ่มครับที่ต้องเคยหนีตายจากแผ่นดินเกาหลีที่สิ้นหวังเรียกว่าออกไปจากเกาหลีเรียบร้อยแล้วครับแต่แกเดินทางกลับมาเหยียบเกาหลีใต้อีกครั้งหนึ่งครับเพื่อปฏิบัติภารกิจบางอย่างและการกลับมาของทหารหนุ่มคนนี้นะครับก็ทำให้แกพบว่า 4 ปีที่ผ่านมาในภาวะซอมบี้เต็มเกาหลีใต้เนี่ยยังมีคนกลุ่มหนึ่งครับที่ยังเอาตัวรอดและใช้ชีวิตอยู่ในเมืองที่แทบจะร้างผู้คนมีแต่ซอมบี้เดินไปมาเต็มไปหมดเนี่ยได้อยู่ครับและก็เพราะว่าหนังภาคแรกมันประสบความสำเร็จทั่วโลกนั่นแหละครับโดยได้เงินหลักร้อยล้านเหรียญนะครับจากทุนสร้างแค่ประมาณ8ล้านเหรียญสหรัฐเนี่ยหนังภาคนี้ก็เลยมีการขายสิทธิ์ไปยังต่างประเทศได้มากมายครับเท่ากับว่าหนังยังไม่ฉายนะครับ Peninsula เนี่ยเริ่มทำรายได้ตั้งแต่หนังยังไม่ปิดกล้องเลยครับหนังก็เลยมีต้นทุนที่อัพขึ้นมาจากหนังภาคแรกประมาณเท่าตัวครับอยู่ที่ประมาณ16ล้านเหรียญสหรัฐโดยนักแสดงในเรื่องเนี่ยแน่ๆใครดู Train to Busan แล้วต้องรู้ครับว่ายังไงก็ไม่มีกงยูพระเอกจากภาคที่แล้วแต่หนัง Peninsula ยังมีดาราเกาหลีเบอร์ดังๆมารับบทนำเหมือนเดิมนะครับนำมาโดยคังดงวอนนะครับที่เคยมีผลงานภาพยนตร์ฮิตเรื่อง A Violent Prosecutor นะครับส่วนนางเอกของเรื่องเนี่ยจะเป็นอีจยองฮอนครับที่เพิ่งเล่นหนังฟอร์มใหญ่อย่าง The Battleship Island มาครับ นี่แหละครับเรื่องราวของ Peninsula นะครับณวันนี้หนังยังไม่มีภาพอะไรออกมาเปิดเผยให้เราได้เห็นมากนักนะครับมีอยู่2รูปครับเป็นโปสเตอร์ที่ทำให้เราได้เห็นเมืองในเวลากลางคืนและเหตุการณ์ในเวลากลางวันเราเห็นเบื้องหลังในบรรยากาศแล้วครับว่าจากโปสเตอร์เนี่ยเกาหลีแทบจะกลายเป็นเมืองร้างที่เต็มไปด้วยซากปรักหักพังครับแต่นอกจากโปสเตอร์2ใบนี้นะครับทีมงาน Peninsula เองยังไม่มีการเปิดเผยอะไรออกมาให้เราได้เห็นเลยนะครับก็หวังนะครับว่าเร็วๆนี้เราน่าจะได้เห็น footage แรกๆจากภาพยนตร์เรื่อง Peninsula นะครับโดยกำหนดฉายเนี่ยตอนนี้ยังไม่ได้มีการกำหนดอย่างเป็นทางการนะครับยังเขียนแค่ว่า 2020 Summer แค่นี้เลยครับรอดูต่อไปครับว่าเขาจะปักหมุดเมื่อไหร่แล้วเราจะได้ดู Peninsula ไปพร้อมๆกันครับและนี่แหละครับเรื่องราวความคืบหน้าล่าสุดของหนังภาคต่อจาก Train to Busan อย่าง Peninsula ครับเอาไว้มีความคืบหน้าใหม่ๆมีภาพใหม่ๆให้เราได้เห็นเนี่ยเราค่อยมาว่ากันอีกทีแล้วกันนะครับนี่คือเรื่องราวทั้งหมดใน Major Movie Talk Short News ในคลิปนี้อยากให้ผมเล่าเรื่องอะไรประเด็นไหนข่าวไหนชี้แจงกันมาได้ครับในคอมเมนต์ด้านใต้นี้เลยครับวันนี้ผมจีนวิวไฟเดอร์ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ